เครื่องปั๊มนม Hospital Grade คืออะไร แล้วก็แตกต่างจากเครื่องปั๊มนมทั่วไปยังไงนะคะ เครื่องปั๊มนมแบบ Hospital Grade เนี่ยก็คือเครื่องปั๊มนมที่ทางโรงพยาบาลเลือกใช้สำหรับดูแลคุณแม่หลังคลอดค่ะ หรือว่าคุณแม่ที่มีปัญหาน้ำนมน้อย คุณแม่ที่คลอดก่อนกำหนดนะคะ โดยเครื่องปั๊มนมแบบ Hospital Grade เนี่ยจะมีคุณสมบัตินะคะ อย่างแรกเลยก็คือแรงดูดที่ทรงพลังแล้วก็สม่ำเสมอค่ะโดยแรงดูดของเครื่องปั๊มนมแบบ Hospital Grade เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบถึงสามร้อย มิลลิเมตรประหลอดนะคะ แล้วก็สามารถปรับรอบการดูดได้นะคะ อยู่ที่ตั้งแต่ สี่สิบถึงหกสิบ รอบต่อนาทีค่ะ ซึ่งลักษณะการปั๊มหรือการดูดแบบนี้เนี่ยจะใกล้เคียงกับการดูดของทารกที่เป็นธรรมชาตินะคะ จะช่วยคุณแม่เนี่ยสามารถผลิตน้ำนมได้มากขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตัวมอเตอร์เนี่ยจะเป็นแบบคุณภาพสูงค่ะ ที่สามารถใช้ได้ยาวนาน แล้วก็มีเสียงการทำงานที่เงียบด้วยนะคะและในการปั๊มค่ะจะสามารถปั๊มได้สองข้างพร้อมๆกันนะคะ จะช่วยคุณแม่สามารถผลิตน้ำนมได้มากขึ้น และตัวเครื่องปั๊มเนี่ยนะคะจะเป็นระบบปิดค่ะที่เรียกว่า closed system นะคะ จะช่วยป้องกันเรื่องของน้ำนมไหลย้อนได้ด้วยค่ะ อย่างเครื่องปั๊มนมสองรุ่นนี้นะคะ เป็นเครื่องปั๊มนมจากแบรนด์ Haenim ค่ะ ซึ่งทั้งสองเครื่องนะคะ มีคุณสมบัติตรงตามมาตรฐานของ Hospital Grade ทั้งสองรุ่นเลยค่ะเรามาดูที่เรื่องของความแรงในการดูดกันก่อนเลยนะคะ ทั้งสองรุ่นนี้นะคะ มีแรงดูดที่ทรงพลังมากๆค่ะ โดย เจ็ด เอ็กซ์ นะคะ มีแรงดูดสูงสุดได้ถึง สามร้อยหกสิบ มิลลิเมตรประหลอดเลย ในขณะที่ เจ็ด วี นะคะ ตัวเล็กเนี่ยมีแรงดูดสูงสุดถึง สามร้อยสามสิบ มิลลิเมตรประหลอดค่ะ โดยทั้งสองรุ่นค่ะ แบ่งระดับของความแรงในการดูดนะคะ ออกเป็นทั้งหมด สิบห้า ระดับค่ะ และนอกจากการปรับแรงดูดแล้วเนี่ยทั้งสองรุ่นนะคะ ก็ยังสามารถปรับรอบการดูดได้อีกนะคะ โดยถ้าเป็น เจ็ด เอ็กซ์ นะคะ ในแต่ละระดับความแรงเนี่ยสามารถปรับรอบได้สูงสุดถึง หก รอบเลยนะคะ รวมแล้วเนี่ยสามารถปรับการดูดได้ถึง เก้าสิบ รูปแบบเลย ในขณะที่ เจ็ด วี ค่ะ ในแต่ละระดับความแรงเนี่ยสามารถปรับรอบการดูดได้ถึง ห้า ระดับค่ะ รวมเบ็ดเสร็จแล้วนะคะ ก็มีรูปแบบการดูดที่สามารถปรับแต่งได้ถึง เจ็ดสิบห้า รูปแบบเลยค่ะและนอกจากเป็นแบรนด์เกาหลีแล้วนะคะ ทั้งสองรุ่นเนี่ยยังผลิตที่ประเทศเกาหลีด้วยนะคะ จึงทำให้มอเตอร์ของเขาทั้งสองรุ่นเนี่ยมีความแข็งแรงคงทนมากๆค่ะ แล้วก็ทำงานด้วยเสียงที่เงียบเบามากๆค่ะ โดยเจ้าตัวใหญ่นี้นะคะ มีระดับความดังนะคะอยู่ที่ ห้าสิบ เดซิเบล แต่ในขณะที่ตัวเล็กเนี่ยเงียบมากๆค่ะ เพียงแค่ สี่สิบห้า เดซิเบล เท่านั้นเองค่ะทั้งสองรุ่นนะคะมาพร้อมกับกรวยปั๊มนมแบบคู่นะคะ คุณแม่สามารถเลือกที่จะปั๊มเดี่ยวหรือว่าปั๊มคู่ก็ได้นะคะ โดยกรวยปั๊มนมเนี่ยจะเป็นระบบแบบปิดนะคะ ที่ป้องกันน้ำนมไหลย้อนนะคะ และถ้าเราสังเกตให้ดีค่ะ อีกหนึ่งความโดดเด่นของเครื่องปั๊มนมรุ่นนี้นะคะ เขาจะมีกรวยปั๊มนมที่เป็นแบบพลาสติกเคลือบซิลิโคนแบบนี้ ซึ่งเราเรียกว่า Nexus Fit ค่ะ Nexus Fit เนี่ยเรียกว่าเป็นสิทธิบัตรที่พิเศษนะคะสำหรับเฉพาะของแบรนด์ Haenim เท่านั้น เขาจะช่วยทำให้คุณแม่เนี่ยรู้สึกนุ่มสบายในระหว่างปั๊มนะคะ โดยเจ้าตัวกรวยเนี่ยจะเป็นแบบพลาสติกเคลือบด้วยซิลิโคน พร้อมกับมีปุ่มนวดแบบนี้ถึง ห้า ปุ่มนะคะทำให้คุณแม่รู้สึกผ่อนคลายในระหว่างที่ปั๊มได้ และในการตั้งค่าการใช้งานนะคะ เนื่องจากว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยเขาสามารถปรับได้ทั้งเรื่องของความแรง ความเร็ว แล้วก็มีโหมดนวดกระตุ้นด้วยใช่ไหมคะ คุณแม่สามารถใช้กดโหมด Memory ค่ะ ที่จะช่วยจดจำการตั้งค่าได้ทั้งหมดที่คุณแม่ชื่นชอบนะคะ เพียงแค่เรากด Memory ก่อนเริ่มการทำงานนะคะ เครื่องจะจดจำการตั้งค่าทุกอย่างที่คุณแม่ตั้งไว้ค่ะ และในครั้งต่อไปที่เรากลับมาใช้งานนะคะ เครื่องจะจดจำทั้งหมดแล้วทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายในการปั๊มครั้งต่อไปได้เลยค่ะ ในระหว่างปั๊มนะคะ คุณแม่ยังมีภารกิจอื่นที่ต้องทำอยู่นะคะ คุณแม่สามารถที่จะกด pause ให้เครื่องหยุดการทำงานนะคะ และเมื่อคุณแม่พร้อมนะคะ สามารถกดเปิดเครื่องแล้วก็ปั๊มต่อได้เลยค่ะ คุณแม่มือใหม่หลายท่านนะคะ สงสัยว่าในการปั๊มนมแต่ละครั้งเนี่ยควรจะปั๊มนานกี่นาทีดีนะคะ ตามที่คุณหมอแนะนำนะคะ แนะนำให้ปั๊มอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ โดยทั้งสองเครื่องนี้นะคะ ก็จะมีโหมดตัดการทำงานอัตโนมัติค่ะ เพื่อความปลอดภัยแล้วก็ช่วยปกป้องหัวนมของคุณแม่ด้วยค่ะ และสำหรับคุณแม่ที่ต้องทำงานนอกบ้านนะคะ การพกพาเครื่องปั๊มนมออกไปนอกบ้านก็เป็นสิ่งจำเป็นใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเครื่องปั๊มนมขนาดเล็กแบบนี้ค่ะ จึงเหมาะสำหรับคุณแม่ที่ต้องการพกพานะคะ เพราะน้ำหนักเบามากค่ะ เพียงแค่ สามร้อยแปดสิบห้า กรัมเท่านั้นเองค่ะ โดยเครื่องนี้นะคะ สามารถพกออกไปใช้นอกบ้านได้ถึง สี่ รอบปั๊มก็สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สิบสอง ชั่วโมงเลยค่ะ ในขณะที่เครื่องนี้นะคะ เป็นเครื่องที่ใหญ่กว่า แต่ก็สามารถนำพาออกไปนอกบ้านได้ เพราะว่าเขามาพร้อมกับที่หิ้วแบบนี้ค่ะ และตัวเครื่องเนี่ยมีขนาดใหญ่แบบนี้ เขาก็สามารถใช้ได้ยาวนานกว่าด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้ได้ถึง หก รอบการปั๊มหรือ สิบแปด ชั่วโมงกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าช่วงเวลาการปั๊มนมเนี่ยคุณแม่ต้องปั๊มทุกๆ สาม ชั่วโมงตลอดเวลาใช่ไหมคะ ไม่เว้นแม้แต่เวลานอนค่ะ เพราะฉะนั้นทั้งสองเครื่องนี้ค่ะ เขาก็เลยจัดมาพร้อมกับโคมไฟที่สามารถเปิดปิดได้ แล้วก็สามารถปรับระดับความสว่างได้ด้วยนะคะ ช่วยให้คุณแม่เนี่ยรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเปิดไฟสว่างในห้องนอนเลยค่ะ ดูมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ หากคุณแม่ท่านไหนนะคะ สนใจอยากมาลองสัมผัสหรือมาลองจับตัวเครื่องปั๊มนมนะคะ มาได้เลยนะคะ ที่ BabyGift ทุกสาขา แต่ขอเตือนไว้ก่อนนะคะ คุณแม่ที่ยังไม่คลอดนะคะ ไม่แนะนำให้ลองใช้นะคะ แต่ถ้าสำหรับคุณแม่ท่านไหนที่คลอดแล้วเนี่ย มาลองใช้เครื่องปั๊มจริงได้เลยค่ะ และถ้าคุณแม่ท่านไหนนะคะ มีคำถามนะคะ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ทุกช่องทางการติดต่อของ BabyGift เลยนะคะ และถ้าอยากให้ทางร้านนะคะนำสินค้าตัวไหนมารีวิวกันอีกก็ฝากข้อความไว้ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณที่รับฟังกันมานะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ